สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พันตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานี ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ออกตรวจติดตามแนะนำและขอความร่วมมือร้านจำหน่ายประทัด ดอกไม้ไฟในเขตเทศบาลนครอุดรธานี หลังจากเกิดเหตุเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เด็กชายอายุ สิบสาม ปี ที่ส่งตัวต่อจากโรงพยาบาลอำเภอบ้านผือ มารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เนื่องด้วยผู้ป่วยดังกล่าว ไปซื้อประทัดแบบลูกบอลจากร้านในหมู่บ้าน แล้วไปเล่นกับเพื่อนอีก สามสี่ คน ไปเล่นด้วยวิธีการจุดและโยนให้ระเบิด ปรากฏว่าโยนลูกบอลดังกล่าวไม่ทัน ทำให้ประทัดลูกบอลเกิดระเบิดคามือ ทำให้นิ้วมือทั้งห้าขาดออกทั้งหมดและพิการ ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นเด็กจากตำบลเชียงหวาง อายุ แปด ปี ไปซื้อประทัดจากร้านในหมู่บ้านเช่นกัน ไปจุดเล่นแล้วเกิดระเบิดใส่มือ โชคดีที่เป็นประทัดขนาดเล็กที่อานุภาพไม่ค่อยร้ายแรง จึงทำให้เกิดการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พันตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์เปิดเผยว่าทางฝ่ายปกครอง พันตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์เปิดเผยว่าทางการปกครองและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการออกตรวจร้านจำหน่ายประทัดและดอกไม้ไฟ โดยให้คำแนะนำปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คือไปยื่นขออนุญาตจำหน่ายและเก็บประทัดดอกไม้ไฟให้ถูกต้อง ที่ว่าการอำเภอที่ร้านนั้นตั้งอยู่ และจะต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด คือห้ามจำหน่ายให้เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และห้ามจำหน่ายหลังเวลา หกโมงเย็น หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด และมีความผิดตามพระราชบัญญัติดอกไม้เพลิง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โทษจำคุก เจ็ด ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับสถิติจากการบาดเจ็บจากการเล่นประทัดที่มีความรุนแรงใน สาม ปีย้อนหลัง ซึ่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี มีตัวเลขสถิติของผู้บาดเจ็บจากการเล่นประทัดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีย้อนหลัง สาม ปีคือ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน แปดสิบหก ราย และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงกับทุพพลภาพคือตาบอด จำนวน หนึ่ง ราย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากดอกไม้ไฟหรือประทัด จำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย ส่วนมากผู้ได้รับบาดเจ็บจะมีอายุตั้งแต่ แปดถึงสิบสาม ปี จำนวนตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว